กดยังไม่เห็นมี
กดแล้วเห็นบ่พี่น้อง เห็นจานสุกบ่
เน็ตแม่เพิ่งมา
เด็ดเลยครับนี้ วันนี้เมนูเด็ดนะครับวันนี้ มาแล้ว มาแล้วจากนคร หนึ่งสองสามสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องจารย์สุข
สวัสดีค่ะ
อีสาน ไทโส้เนาะ วันนี้จารย์สุข อีสาน ไทโส้มีเมนูต้มส้มปลานิลเนาะ
ต้มส้มปลานิลพี่น้องใส่บักขาม
เมนูค่ำคืนนี้นะครับขออนุญาตจัดเลยแล้วกัน
เปียกจ้ะพี่น้อง แล้วก็แจ่วบักกอกจ้ะพี่น้อง
แจ่วบักกอกสุดยอดเลย
เด็ดๆเลยจ้ะพี่น้อง มากินข้าวแลงข้าวงายนำกันเด้อจ้ะพี่น้อง
มา ลงมือเลยครับผม เดี๋ยวมันจะค่ำจะมืดเนาะเดี๋ยวเขาจะมาดูน้ำแจ่วมะกอก ต้มส้มปลานิลมันเนาะปลานิลไง
สดโกโก้จ้ะพี่น้อง
ขาอ่อน
เลือด
สุดยอด ต้มส้มปลานิลเมนูกับข้าวเย็นวันนี้โอ้แซ่บหลายมาเลย
ปลาสดอยู่ เนื้อปลา สดสดจ้ะพี่น้อง
มาเด้อครับผม มากินข้าวน้ำกัน มาตาหอย เมนูมื้อเย็นสุดแสนอร่อยมาเลย ต้มส้มปลานิล
ตามด้วยแจ่วบักกอกจ้ะพี่น้อง ข้าวอ่อน
แซ่บ กินข้าวเร็วครับ หลังจากเลิกงานมาเนาะ เลิกงานมากับครับนะ ครับต้องทำกับข้าวกับปลากิน
ช่วงวะ
แซ่บเลยมั้ยเนี่ย
แต่ปะ
เจริญอาหาร ลาบหมูห้องมันหรือเปล่า
เสร็จโจรแล้ว
อ๋อ
เอาไปกินที่ทำงานเบิดเลยเกี่ยง
อร่อย
อันนี้คันเลือกก็เอาไปกินที่ทำงานจ้ะพี่น้องจะได้ไม่ต้องซื้อกับเขา
มาเด้อมาเด้อต้มส้มปลานิล ปลานิลตลาด ปลานิลเพิ่นมาฝาก
สหายเอามาฝาก
ปลาจากบ่อนะครับผม ปลาเลี้ยงจากบ่อเนาะ
กินก็เจียว เจียวบกกอกจ้า
เจริญอาหารดีแท้
ไปทำ
จัดไป เต็มระบบ
มั่งหัว
ขออนุญาตมั่งหัว ส่วนปีส่วนหนังมากินเขา ทีเด็ด โอ้ ตั้ง สวัสดีครับสวัสดีครับเต๋า มากินข้าวครับผม
มากินข้าวจ้า
กลับบ้านยังกลับไทยยัง ครับแซ่บครับเต๋า
อร่อยครับ
อร่อยครับ เต๋ากลับจากอิสราเอลมายัง อ้าว ลุงเพิ่นว่าอร่อยไหมอร่อยครับผม <laughs> อร่อยครับลุง ครับ
ยังครับ
อ๋อยัง เต๋ายังอยู่อิสราเอลอยู่เหรอ
สงบยังอิสราเอล
อิสราเอล
อะไรสุดปาก สงบยัง
เขายิงกันอยู่ไหมอิสราเอลตอนนี้
คอยมาติดตามมันข่าวอิสราเอลเด้
อีก27 เดือนอ๋ออีก27 เดือนโอเค
27 เดือนนี่คืออะไร เข้ากลับบ่
หมดสัญญา
อ๋อ
สู้สู้
ไปอยู่สวนหยัง สวนบักองุ่นบ่
อีก27 เดือนสู้สู้ยังไงก็ ต้องทนเนาะ
อ๋อทางเหนือยิงกันทุกวันเลย
อ๋อยังมียิงกันอยู่เหรอ อืม อืม
อยู่ผลกันดูแลเจ้าของเนาะ
อืม อืม สวัสดีครับลูแช่
รู้แช่ เขาเรียกว่าอะไร
เมงกะลาบา
ก็รู้อยู่ว่ามิงกะลาบากินข้าว
ท่านเองซา
พานิงซาแปลว่ากินข้าวอ่ะ
อืม อืม
พานิงซารู้แช่
ลูแช่พานิงซา
เจียเสีย พานิงซา อยู่พุ่นก็สิเป็นตะกินหอดบ้านเขาเนาะ
อืม
ดูแลแต่ของ
เดี๋ยวกลับมาไทยแวะมาหาพี่หน่อยนะอยู่แคมป์หัวหมาก
ตะกี้เรายินอยู่บ่
อยู่สายเขียว
ว่า
อย่างนั้น
ทำไมไอ้ไม่เอาจานสุกบ่าวอีสานไทโส้ไปด้วยอ่ะ
อืม
จะได้ไลฟ์สดอยู่นู่นหนีระเบิด
อืม อืม โอเคครับเอาโอเคดูแลตัวเองด้วย โอเคครับ อืม
พูดกันเนี่ย
อืม
ขอบคุณค่ะที่แวะเวียนเนาะ
อืม
มารับชมรับฟัง
ข้ามมาแล้ว
เอาส่วนพี่ส่วนน้องกินเขาแล่งเขาง่ายน้ำกัน
อืม
อยู่หม่องได้กับดูแลเจ้าของเด้อจ้า
อืม
อยู่บ้านเฮามันก็ทุกข์ยากอะหากินกันไปแต่บ้านเขาเจ้าเหมือนคล้ายๆว่าหยัง
อืม
สวัสดีครับลูแช
อืม
ลูแชอยู่ใช้เพราะงานพ่อไหม เหรอตอนนี้นะ <laughs> เป็นพระเอกในช่องหรือเปล่าลูแชอ่ะ
อืม FC แฟนพันธุ์แท้นะลูเช
อ๋อ
แฟนพันธุ์แท้เลยลูเชพนิงซาก่อน
ลูแชพนิงชายัง
อืม ยัง อืม ลูเชทำงานอยู่
ยังไม่เลิกเหรอ
อืม2 ทุ่ม
สู้ๆ
อืม อืม
เดี๋ยวลูกพี่กินอีหยังกับเขาเรียก ไม่กินข้าว
กินข้าว อืม อืม
จำไม่ได้ เดี๋ยวลูกพี่กินเผื่อ
อืม อืม แซ่บๆจ้า อืม ข้าวเหนียวหมดแล้ว
หมดแล้วพอแล้ว พ่อยังไม่หิวอ่ะยังอิ่มอ่ะ
แซ่บกว่านี้ เออ
ยังเอาอีกไหม
อ๋อ
ไลฟ์สดรอ
อืมอ๋อ
โอ้ย <laughs> ลูกพี่กินอร่อยรู้แท้
ข้าวเหนียวหมด2 ห่อแล้ว ยังไม่อิ่มเลย
อุ้ย ตายอีกไหม
อืม เดี๋ยวรอข้าวเหนียวก่อน กำลังอร่อยเนาะ อืม
ฮัลโหลค่ะ จ้า
อืม
ได้ค่ะ
กำลังอร่อยอร่อยเลย อืม ต้มส้มปลานิล อืม อืม ข้าวเหนียวหมดพอดีครับทุกท่าน เดี๋ยวกำลังไปซื้อข้าวเหนียวมาใหม่ กำลังไปซื้อข้าวมาใหม่ข้าว2 ห่อไม่พอ อืม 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 เดี๋ยวกำลังไปซื้อข้าวมานะครับ อืม หลังเลิกงานแล้วก็เป็นรายการกินข้าว เป็นรายการอาหาร หลังเลิกงานนะครับผม ทีเด็ดมากเลย ต้มปลาห่อนๆครับผม ร้อนๆแซ่บๆเด็ดๆเมนูวันนี้ ข้าวเหนียวอีกห่อ ตัน ปั่นคำยังไงไปเลย ก็มาดูน้ำนะครับผม2 ทุ่มแล้ว เดี๋ยวดูน้ำเดี๋ยวเสียงจะดังหน่อยนะครับผม ต้องขออภัยเนาะพี่น้องเนาะ ต้องขออภัย มาดูน้ำแล้ว เป็นไงเนาะติดบ่ โอเคครับผมเดี๋ยวอาจารย์สุขก็จะขอตัวล่ำลาเพียงเท่านี้ก่อนเนาะพอดีมัน เสียงเขาดูน้ำเนาะ เสียงดังนะครับอาจจะไม่ได้ยินนะครับผมเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยพบเจอกันใหม่ครับผมยังไงอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้อาจารย์สุขด้วยนะครับผม EP นี้ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ